สุดแห่งการบำรุงผิวโดสแดง แบรนด์ คาริสกิน คว้า สี่ รางวัลใหญ่ การันตีความสำเร็จ ผลิตภัณฑ์หัวเชื้อเปิดผิวขาวชื่อดัง ใช้ผสมกับโลชั่น เพื่อผิวดูมีออร่า ลดรอยแผลเป็น ฟื้นฟูผิวหมองคล้ำ อย่างโดสแดง แบรนด์ คาริสกิน ภายใต้การบริหารงานและควบคุมคุณภาพโดย คุณคาริมา มังคลู ได้ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ให้ได้รับถึง สี่ รางวัลใหญ่แห่งปีได้แก่รางวัล Best Product of the Year สองพันยี่สิบห้า รางวัล Good Woman of the Year สองพันยี่สิบห้า รางวัล Beauty Biz Award สองพันยี่สิบห้า และรางวัล Icon Brand อาเซียน สองพันยี่สิบห้า พร้อมอัปเดตถึงสถานการณ์สินค้าลอกเลียนแบบที่เกิดขึ้น ซึ่งทางคุณคาริมาได้ทำการแก้ไขขวดบรรจุภัณฑ์ในล็อตใหม่ เพิ่ม คิว อาร์ Code เพื่อสแกนเช็ครหัสสินค้าได้ด้วยตนเอง นอกจากนั้นยังได้มอบทุนการศึกษาบนเวทีอีกด้วย โดยมีสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย ชมรมนักข่าวธุรกิจ สภาสื่อมวลชนไทย องค์กรเครือข่ายสื่อภาคประชาชน โดยมีพลเอกจิตตศักดิ์ เจริญสมบัติ อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โฆษกกระทรวงกลาโหม อดีตที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล ณ หอประชุมกองทัพอากาศ
สวัสดีค่ะอ่าชื่อคาริมามังคาลูนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์เฟสกินก็อายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ เอาเลย
สวัสดีครับ ชื่ออุเซนอินสวัยนะครับ อ่าเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยนะครับ
ค่ะถามความรู้สึกสักนิดนึงค่ะวันนี้มารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
เป็นครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลพวกนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้ด้วย แล้วก็รู้สึกแบบดีใจภูมิใจแล้วก็ตื้นตันมากๆ ขอบคุณลูกค้าแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนนะคะ
ทีนี้มาช่วยพูดถึงธุรกิจสักนิดนึงที่เราทำเป็นสินค้าเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะภายใต้แบรนด์ของเรา
อ่าเป็นสินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวตัวเลยค่ะ ก็จริงๆก็เป็นตัวโดสนะคะที่ช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใสความออร่า เป็นตัวที่ช่วยผสมกับโลชั่นทั่วๆไปนะคะ แบบว่าจะเป็นการเปิดผิวแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวไปในตัวค่ะ
มันมีส่วนประกอบอะไรที่เป็นจุดเด่นบ้างคะสำหรับตัวนี้
จะเป็นตัวผลัดเซลล์ผิวเลยค่ะลูกอ่าจะเป็นตัวผลัดเซลล์ผิวหนูหนูติดแบบไลฟ์สด
อ่ะ
ตัวผลัดเซลล์ผิวเลยค่ะแล้วจะมีพวกกรดผลไม้แล้วก็วิตามินกับ whitening นะคะสารสกัดที่ใส่ไปก็คือแบบว่าคุณภาพทุกตัวแล้วก็ช่วยเรื่องผิวได้แบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ในส่วนของผลลัพธ์ล่ะคะมันใช้ระยะเวลานานไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของลูกค้าแต่ละคนด้วยว่าจะเป็นสภาพผิวแบบแบบไหนนะคะแต่ว่าเอ่อส่วนใหญ่ก็คือที่ลูกค้ามารีวิวก็จะแบบว่าค่อนข้างจะเห็นผลได้ได้ได้ไวอยู่นะคะในภายในหนึ่งขวดแรกของตัวสินค้า
อื อ่ะทีนี้มาอัปเดตกันหน่อยเพื่อเห็นว่าตอนนี้สินค้าของเรามีเขาเรียกว่าโดนลอกเลียนแบบด้วยสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ใช่ ก็รู้สึกแบบไม่โอเคเลย ใช่ไหมคะ
ใช่
มันรู้สึกแบบว่าตกใจมากไม่ไม่คิดว่าใช่ไม่คิดว่าจะเป็นของปลอมแล้วล่าสุดก็สั่งมาด้วยแล้วก็เจอของปลอมจริงๆเพราะว่าเนื้อกับอ่าตัวกลิ่นอะไรเงี้ยค่ะแตกต่างกันมากๆเลยซึ่งตอนนี้เราก็ได้มีการปรับปรุงแก้ไขในล็อตที่หกเอ่อก็จะเป็นการทำตัวสแกน
เริ่มเยอะอยู่นะ
คิว อาร์ code ขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าสแกนได้ว่าจะเป็นของแท้หรือของปลอมก็จะเข้าไปในระบบของคาริสกินโดยตรงเลยค่ะ
แล้วแบบนี้เราจะมีการแก้ปัญหากับคนที่ปลอมสินค้าเรายังไงบ้างเราจะดำเนินคดีหรืออะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
ก็ตอนนี้ก็กำลังดำเนินคดีคุยกับผู้ใหญ่อยู่ว่าจะจัดการยังไงนะคะก็กำลังดำเนินคดีอยู่เหมือนกันเพราะว่าจริงๆเรามีการคุยกับทางของปลอมแล้วด้วยแต่ว่าเขาก็เหมือนกับ feel เหมือนเขาแบบไม่ไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยจะต้องแบบว่าไปให้ทางกฎหมายคุยดีกว่าเนาะ
อืมอันนี้มีลูกค้าที่เคยสั่งไปแล้วเจอของปลอมแล้วแบบมา feedback กับเราไหมอ่ะ
โอ้ เยอะมากค่ะเยอะมากๆแล้วก็แอดมินก็คือแบบว่าปวดหัว <laughs> มากๆแล้วก็สงสารแอดมินด้วยเพราะว่าเขาต้องมาแบบว่าคุยตรงนี้แล้วก็สงสารลูกค้าด้วยที่เขาเจอแบบของปลอมบางคนคือผิวพังแบบว่าขึ้นผื่นขึ้นตุ่มแดงๆเลยก็สงสารลูกค้าไม่อยากให้ลูกค้าเจอของปลอมกันก็พยายามคุยว่าให้สั่งจากตะกร้าบริษัทเพราะจริงๆแบรนด์เราอะไม่มีตัวแทนเลยค่ะแล้วก็ไม่มีเบิดบิลขายที่ที่ไหนเลยด้วยแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะไปขายในราคาที่ต่ำกว่าสินค้ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะใช่
อืมอยากให้ย้ำอีกสักนิดนึงเพราะเมื่อกี้อย่างที่เราบอกไปเราได้สั่งผลิตล็อตใหม่มาโดยการสแกน คิว อาร์ code
ใช่
ฝากถึงลูกค้านิดนึงเวลาจะสั่งให้สังเกตตรงนี้
ก็ในล็อตที่หกนะคะลูกค้าก็สามารถสแกน คิว อาร์ code ตรงข้างกล่องได้เลยนะคะว่าอ่ามันจะขึ้นเป็น คิว อาร์ code ให้แล้วก็ให้ลูกค้าแบบว่าขูดแล้วก็สแกนได้ตอนนี้หนูไม่ได้เอามาเพราะมันยังเป็นล็อตที่ห้าอยู่ซึ่งล็อตที่หกเรากำลังรอระบบที่เอ่อกำลังจะผลิตมาเป็นแบบสแกนอยู่นะคะซึ่งตอนนี้เอ่อสิ่งที่ทำได้ก็ต้องให้ลูกค้าดูจากตะกร้าบริษัทซึ่งยอดขายจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น กว่าขวดนะคะในในตะกร้าของบริษัท TikTok ช็อปนะคะซึ่งจะไม่มีวางขายตามร้านเครื่องสำอางใดๆแล้วก็ไม่มีตัวแทนใดๆหรือว่าลูกค้าสามารถสั่งจากพันธมิตรหรือนายหน้าที่ปักตะกร้าบริษัทได้เลยค่ะ
อ่าเป้าหมายต่อไปล่ะคะเห็นว่าอาจจะมีการออกผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม
ใช่ไหมคะ <laughs> มีไหมคะ
อัปเดตหน่อยค่ะ
มีค่ะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิวหน้าเพราะว่าลูกค้าน่ะได้ผลิตภัณฑ์สำหรับผิวผิวตัวไปของทางแบรนด์เราก็รู้สึกว่าแบบเขาประทับใจอยากให้แบบว่าผลิตผิวหน้ามาด้วยเพื่อจะได้ใช้ควบคู่กันอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็มีออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าจะ comeback ตอนไหนเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยค่ะ
อ่าสามารถติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ติดตามได้ที่ช่องบริษัทคาริสกินเลยนะคะชื่อช่อง TikTok ก็คือคาริมาบีนานะคะ K A R I M A M A K A R I M A B E E N A นะคะเป็นช่องบริษัทแล้วก็อีกช่องหนึ่งจะเป็นช่องหลักของแบรนด์ก็คือคาริมาสองสี่ห้านะคะ K A R I M A underscore สองสี่ห้าค่ะผู้ติดตามจะอยู่ที่สองล้านกว่าคนค่ะ
สุดท้ายฝากเชิญชวนหน่อยสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่อยากจะแบบมีผิวสุขภาพดีแบบให้มาเปิดใจทดลองผลิตภัณฑ์เรา
อ่า ก็จะเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าหลายๆท่านเลยนะคะที่กำลังมีปัญหาผิวดำคล้ำเสีย อ่าหรือว่ามีปัญหาผิวแบบว่าไหม้แดดอะไรอย่างนี้นะคะแล้วอยากจะหาผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งที่ช่วยเรื่องผิวโดยตรง ซึ่งตัวเนี้ยก็ผลิตมาเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้กันแบบว่าสะใจแน่นอน เพราะว่าสารสกัดที่ใส่ไปก็เยอะมาก แล้วก็เข้มข้นมากของเราก็คือเด่นหลักๆ ในเรื่องของความขาว แล้วก็แก้ผิวติดเหลืองแล้วก็รอยแผลเป็นเลยนะคะ ก็อยากจะให้ลูกค้าได้ลองกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลอง แล้วก็ราคาก็ย่อมเยาด้วยเพราะว่าสองแบงค์แดงมีทอนนะคะ เชื่อว่าลูกค้าจับต้องได้แน่นอนนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะโดแดงคาริสกินค่ะ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษ
ตอนนี้มีโปรจากปกติ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เหลือแค่ราคาเท่าไหร่คะหนึ่งอะไรกัน
หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาท
อ่ะเยอะเลยนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึงค่ะห้าสี่สามสองตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
มาด้วยกันไหมเนี่ย เอาได้ได้ ตอนนี้มีโปร ตอนนี้มีโปรก็คือ หนึ่งขวด สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ จัดโปรเหลือเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทครับ
ใช่ค่ะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้า TikTok Shop ได้เลยนะคะ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น แปดแปดแปด กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร